สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับเป็นตู้ line array 8 นิ้วนะครับ เป็นรุ่น CE-834 นะครับนี่ รุ่นนี้เหมือนเดิมนะครับผม ก็รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมจะมีแอมในตัวนะครับเป็นแอม Active นะครับนี่ ก็จะเป็นมาดูข้างหลังกันครับ ก็จะเป็นแอม500คูณ500 วัตต์นะครับ เป็น2 Channel นะครับตัวนี้คุมผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นหน้าโปรแกรมนะครับ ที่ใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำ preset ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้จะใช้กับตู้กลางแหลมอย่างเดียวนะครับผมก็ช่อง 1 กับช่อง 2 ก็จะเป็น กลางแหลมนะครับ จะตัด low ออกนะครับผม ก็เรียบร้อยครับผม นี่ครับเดี๋ยวดูข้างหลังกัน นี่ครับข้างหลังนะครับ เป็นแอม Active นะครับผม ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองช่องนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับก็คือแยกมาไว้สำหรับเผื่อ สามารถไปใช้กับ sub หรืออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง output ของกลางแหลมนะครับผม ก็โอเคครับผมก็ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ทางเพจ SC Design นะครับผมก็วันนี้ก็สวัสดีครับ